สวัสดีครับนักเรียน อัตราการเกิดปฏิกิริยาขั้นพื้นฐานในช่วงที่ 4 นะครับ ช่วงนี้เริ่มมีสิ่งต่างๆมากมายแล้ว เรายังมีอะไรที่นักเรียนจะต้องมีในขั้นพื้นฐานอีกต่อไป เรามาดูกันนะครับ ข้อที่ 31 หรือ 31 นะครับ พิจารณากราฟระหว่างเปอร์เซ็นต์โมเลกุลที่มีพลังงานจลน์กับพลังงานที่เปลี่ยนไป ส่วนใดที่โมเลกุลพร้อมที่จะเกิดปฏิกิริยา ตรงนี้แหละครับที่นักเรียนจะต้องอะไรครับ รู้จักกราฟตรงนี้ให้ดี เปอร์เซ็นต์แล้วก็มีส่วนต่างๆ มีกคคงอ มีพลังงานที่เปลี่ยน มีระดับพลังงานก่อกำมัน EA นี้นะครับกขคงอ อย่าลืม ส่วนนี้เป็นส่วนของโมเลกุลที่มีพลังงานเพียงพอ ส่วนเหล่านี้เป็นส่วนที่มีพลังงานไม่เพียงพอ ส่วนนี้ละครับ เป็นส่วนที่อะไรครับ เป็นตัวบ่งบอกว่าโมเลกุลที่อยู่ในพื้นที่งอนี้เป็นโมเลกุลพร้อมที่จะเกิดปฏิกิริยาครับคำตอบของเราเลยต้องเป็นข้อที่ 4 ครับเอาละครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่ 32 พิจารณากราฟระหว่างเปอร์เซ็นต์โมเลกุลที่มีพลังงานจลน์กับพลังงานที่เปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงของเส้นกราฟที่เกิดขึ้นมีสาเหตุจากปัจจัยใด อย่าลืมว่าลักษณะกราฟที่เปลี่ยนไปเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือการกระจายของพลังงานจลน์ที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ย่อมจะแสดงว่าพลังงานจลน์เปลี่ยนต่อเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนเท่านั้น เพราะพลังงานจลน์แปรผันตามโมเลกุลแปรผันตามอุณหภูมินะครับ เพราะฉะนั้นตัวเร่งอุณหภูมิที่ทำให้ทำปฏิกิริยาความข้นของสารธรรมชาติของสารต้องเป็นอุณหภูมิ มันเส้นกราฟเปอร์เซ็นต์โมเลกุลที่มีพลังงานจลน์กับพลังงานตัวนี้เปลี่ยนแปลงกรณีเส้นกราฟอย่างเดียว อุณหภูมิ ถ้าเบ้ไปข้างหน้าเพิ่มอุณหภูมิ เบ้ย้อนกลับจะลดอุณหภูมิ เพราะฉะนั้นแล้วก็พื้นที่ส่วนนี้นะครับ พื้นที่ที่เพียงพอเนี่ยจะเอาไว้ใช้เปรียบเทียบได้ว่าปฏิกิริยานั้นเร็วกว่าหรือน้อยกว่า ถ้าพื้นที่มากกว่าก็ย่อมจะเกิดปฏิกิริยาเร็วกว่านะครับ นี่เป็นตัวที่สำคัญขั้นพื้นฐานนะครับ เรามาดูในข้อต่อไปข้อที่ 33 พิจารณากราฟระหว่างเปอร์เซ็นต์โมเลกุลที่มีพลังงานจลน์กับพลังงานที่เปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนื่องมาจากสาเหตุ นะสาเหตุมาจากปัจจัยใดที่มีผลต่อปฏิกิริยา เอาล่ะครับ เราจะเห็นได้ว่า กราฟนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนเส้นกราฟ ไม่ได้เปลี่ยนเส้นกราฟตัดเรื่องอุณหภูมิทิ้ง แต่ระดับพลังงานก่อกัมมันที่ ใหม่ เป็นระดับพลังงานก่อกัมมันที่น้อยกว่าปกติ แต่พื้นที่ที่โมเลกุลเพียงพอเพิ่มมากขึ้น นั่นย่อมจะแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้เนื่องมาจากการเติมตัวเร่งปฏิกิริยา เพราะนั้นคำตอบของเราต้องเป็นข้อที่1นะครับ ธรรมชาติไม่ได้แล้วเพราะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง สารนะครับอุณหภูมิก็ไม่ได้เพราะเส้นกราฟคงที่ ความข้นก็ไม่ได้นะครับเพราะคิดมาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันเหมือนเดิม นะฮะอันนี้ โอเค มาดูในข้อต่อไปกันครับข้อที่34ปฏิกิริยาเคมีที่เกิดเร็วขึ้นเนื่องจากตัวเร่งปฏิกิริยา สิ่งที่เกิดขึ้น เกิดได้อย่างไร เพิ่มความข้นของสาร ตั้งต้นเป็น2เท่า จากตัวเร่งเราไม่ได้เพิ่มการเติมตัวเร่งเข้าไปเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงปริมาณสารลักษณะของสารทุกอย่างเดิมๆอุณหภูมิเดิมแต่พอเติมตัวนี้ลงไปปั๊บเกิดปฏิกิริยาเร็วกว่าเดิม นะครับ เพิ่มความถี่ของการปะทะการที่จะเพิ่มความถี่การปะทะนี่ก็คือหนึ่งเพิ่มความข้นแต่ไม่ใช่ตัวเร่ง หรือเพิ่มอุณหภูมิ ความร้อนของปฏิกิริยาลดลงความร้อนปฏิกิริยานั้นเปลี่ยนแปลงไม่ได้มันจะเปลี่ยนแปลงลดลงต่อเมื่อ เราใช้ปริมาณสารที่น้อยลง นะฮะนั่นมันเป็นสัดส่วนกัน ปฏิกิริยาเกิดแนวทางใหม่ที่เกิดขึ้นเพราะปฏิกิริยาเกิดแนวทางใหม่นั่นเอง นะครับและเป็นแนวทางใหม่ที่มีพลังงานจลน์ลดลงด้วย ข้อที่35นะครับนักเรียน พิจารณากราฟระหว่างความเข้มข้นของสารกับเวลาเกิดจากปัจจัยใดที่ทำให้เกิดเช่นนี้นะครับ เราก็จะต้องมาดูนะครับ ลักษณะของ เส้นกราฟนะครับนักเรียน สิ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือ สารตั้งต้นของเราเนี้ยมีรอยหยักขึ้น ส่วนสารพันธุ์นี้ มันมีการเปลี่ยนแปลงกราฟก็จริง แต่ ไม่ใช่เกิดจากรอยหยักฉับพลัน ลักษณะอย่างนี้แสดงว่า เกิดจากการที่เราเปลี่ยนแปลงความข้นของเฉพาะสาร นะครับ เราไปเติมสารตั้งต้นเพราะอยากขึ้นแต่ถ้าอยากลงก็ เราเอาสารตั้งต้นออกนะครับหรือว่าง่ายๆมันไปเกี่ยวข้องกับความเข้มข้น อันนี้เป็นในลักษณะของเฉพาะสาร เพราะฉะนั้น ในข้อนี้จึง ต้องตอบข้อ3ครับ นะเป็นการเปลี่ยนแปลงของกราฟเนื่องมาจากรอยหยักเพียงอย่างเดียว นะครับ อ่านแล้วครับ เรามาดูข้อต่อไปข้อที่36พิจารณากราฟระหว่างความข้นกับเวลา เกิดจากปัจจัยใดที่ทำให้เกิดเช่นนั้น เมื่ออุณหภูมิคงที่เขากำหนดเงื่อนไขว่าอุณหภูมิต้องคงที่นะครับ อ้าวล่ะครับ เรามาดูนะครับลักษณะของเส้นกราฟนักเรียนจะเห็นว่า มีรอยหยัก ฉับพลันลดลงทั้งสองอัน แสดงว่า ไม่ได้เอาออกทั้งสองอันนะครับแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบ ต่อทั้งสารตั้งต้นและสารพันธุ์ สิ่งที่เราจะกระทำเช่นนี้ได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นการเปลี่ยนแปลงความดันเพราะถ้าเราลดความดันก็คือเราไปเพิ่มปริมาตรนั่นเองนะครับ เป็นไปตามกฎของบอยนั่นเองนะครับที่เขาเอาเข้ามาช่วยณอุณหภูมิคงที่เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงปริมาตรหรือการเปลี่ยนแปลงความดันนั้นจะมีผลกระทบต่อทั้งสารตั้งต้นและสารพันธุ์ทุกตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบเป็น ความดันครับเห็นไหมครับลักษณะของกราฟเราก็จะต้องดูโดยเฉพาะกราฟความข้นกับเวลา อย่าลืมว่า PV เท่า nRT P เท่ากับ CRT นั่นเองนะครับ เรามาดูในข้อต่อไปข้อที่37พิจารณากราฟระหว่างความข้นกับเวลานะครับ เกิดจากปัจจัยใดที่ทำให้เกิดเช่นนั้นเมื่ออุณหภูมิคงที่ อ่ะเหรอครับ สิ่งที่เราเห็นลักษณะของกราฟนะฮะ เพราะว่าอุณหภูมิคงที่ปั๊บข้อ4นี้ ไม่ต้องตอบเลยตอบไปเมื่อไหร่ผิดทันทีเขาบอกอุณหภูมิคงที่แต่เราจะเห็นว่าความชันของเส้นกราฟมันเกิดณจุดเดียวกัน อันนี้ชัน อันนี้เปลี่ยนแปลงในลักษณะของสารตั้งต้นชันขึ้น ความข้นสายพันธุ์ก็ชันขึ้น นะฮะ ถ้าไม่ได้กำหนดว่าอุณหภูมิคงที่แล้ว ข้อนี้ต้องตอบเรื่องของอุณหภูมิ นะครับไม่มีรอยหยักแต่ความชันเปลี่ยนแปลงเนื่องมาจากอุณหภูมิแต่เมื่อบอกอุณหภูมิคงที่ปั๊บเราตอบอุณหภูมิไม่ได้สิ่งที่จะทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเติมตัวเร่งปฏิกิริยา นะครับความชันมันมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของเส้นกราฟที่พื้นฐานที่นักเรียนจะต้องมองให้ออก นะครับ ต่อไปครับ เรามาดูนะครับว่า38การเผาไหม้ของเทียนไข ช้ากว่าการเผาไหม้ของเดคเคน สาเหตุจากปัจจัยใด อันนี้สาร ที่ใช้คนละสาร แน่นอน สิ่งที่มันเกิดการเผาไหม้เหมือนกันแต่รวดเร็วได้ไม่เท่ากันก็เนื่องมาจากธรรมชาติของสารนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นสารคนละชนิดนั่นเป็นธรรมชาติเลยนะครับ สารในข้อใดที่เกิดปฏิกิริยาเร็วที่สุด เรามีสารทั้ง3ตัว สารที่เกิดได้เร็วที่สุดก็ต้องเป็น C3H8 นะครับอันนี้เป็นชนิดของสารก็เหมือนกันพวกไฮโดรคาร์บอนที่มีคาร์บอนต่ำจะว่องไวกว่าพวกที่มีคาร์บอนสูงกว่านะครับ นี่ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่ง นะฮะ เขาบอกว่าปฏิกิริยา ที่มีการเติมตัวเร่งปฏิกิริยาจะมีอะไรเกิดขึ้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาลดลงเป็นไปไม่ได้เพราะการเติมตัวเร่งเพื่อต้องการให้ปฏิกิริยาเร็วขึ้นอัตราเร็วขึ้นนั่นเอง ปริมาณของสารผลิตภัณฑ์ลดลงไม่ใช่ นะครับเพราะปริมาณสารผลิตภัณฑ์ในการคำนวณตามปริมาณเนี่ยปริมาณสารผลิตภัณฑ์เนี่ยเท่าเดิมแต่ระยะเวลาที่เกิดปฏิกิริยามันลดลง เวลาลดสิ่งลดลงนั่นคือเรื่องของเวลาในการเกิดปฏิกิริยา อัตราการเกิดปฏิกิริยาเพิ่มขึ้นอันนี้แหละที่เป็นตัวหลักเลยเติมตัวเร่งอัตราการเกิดปฏิกิริยาเพิ่มขึ้นปริมาณของสารผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นไม่ใช่เพราะตัวเร่งไปทำให้ระยะเวลาในการทำปฏิกิริยาลดลงเท่านั้นเอง ไม่ได้ทำให้ปริมาณสารผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้น นะครับมันเราเลยต้องตอบในข้อที่ 3 เป็นไงครับ อัตราการเกิดปฏิกิริยาขั้นพื้นฐานที่เราสมควรจะรู้ เราจะต้องทำกันอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้น เรามาดูเช็คดูซิว่าเมื่อครูเฉลยแล้วกะที่เธอทำไปแล้วเนี่ย เธอได้ถึง 70% ไหม ถ้าเธอได้ถึง 70% ไปทำขั้นประยุกต์ได้เลย แต่ถ้าเธอยังไม่ถึง 70% ก็ลองลบ คำตอบเนี้ยออกแล้วไปดูหนังสือแล้วก็ทำใหม่หรือดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ อีกครั้งหนึ่งเพื่อมาทำขั้นพื้นฐานให้แน่น นะครับเพราะเราจะต้องมีความรู้ที่แม่นยำเพื่อที่ไป หา คะแนนในอนาคตโดยเฉพาะการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ